สวัสดีครับ หัวเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็น Mitsu TL43 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะฮะ คาบูเดิมๆเลยนะฮะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ เพียงแค่เอาไปยึดหาง ชุดคลัตช์ชุดใหญ่เลยนะครับ หางชุดใหญ่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ จะแถมชุด คันเร่งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาสตาร์ทลองเครื่องดู เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ เดินเบาได้ดี เดินเบาได้ดีเลยครับ ตัวคลัตช์นี่นะครับ ตัวนี้ผมใส่ฝาประกบรองไว้นะฮะ เดี๋ยวกันมันดีดใส่หน้านะฮะ ชุดคลัตช์ตัวนี้ใหม่เลยนะครับ เป็นผ้าคลัตช์ใหม่ เอาลองหมุนรอบๆ หมุนเครื่อง นะฮะเดินเบาได้ดีเลยครับ ตัวนี้ TL43 มิตซูตัวแท้นะฮะ ตัวนี้ พร้อมค่าจัดส่งเลยนะเก็บเงินปลายทางในราคา 1,800 บาทครับ เอาลองปิดแล้วสตาร์ทใหม่ นะฮะสตาร์ทติดง่ายครับ ในการขนส่งถ้าจะเอานะครับผม จำเป็นต้องเอาน้ำมันเครื่องและ น้ำมันเบนซินน้ำมันผสมพวกนี้ออกให้หมดนะเพราะขนส่งห้ามนะครับ นะฮะเอาตามนี้แล้วกันนะครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ